สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ดิฉันนันทพัฒน์คงหิน พบกันในรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ นำเสนอกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกในวันนี้ค่ะ กับการเปิดงานนิทรรศการแสดงผลงานศิลปกรรมหาดใหญ่เอเชียนรียูเนียน สองพันสิบหก ค่ะ
ดร.พฤกษ์ พัฒโน รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการศิลปกรรมหาดใหญ่เอเชียนรียูเนียน สองพันสิบหก โดยศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับอาเซียน พร้อมด้วยนายสำริดบุญรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ และแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน โดยนิทรรศการดังกล่าว กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยกิจกรรมในวันนี้มีการแสดงดนตรี การวาดภาพ และร่วมชมนิทรรศการศิลปกรรมหาดใหญ่เอเชียนรียูเนียน สองพันสิบหก จากศิลปิน หก เชื้อชาติ คือไทย เวียดนาม พม่า สิงคโปร์ มาเลเซีย และฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการจัดแสดงภาพวาดสีน้ำและสีน้ำมัน ที่นำเสนอเรื่องราววิถีชีวิต และศิลปวัฒนธรรม ความงามที่แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น แสดงออกถึงมุมมองทางด้านศิลปะของแต่ละศิลปินได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ผู้ที่มีใจรักในงานศิลปะ จึงไม่ควรพลาดที่จะมาชื่นชมผลงาน โดยเปิดให้เข้าชมฟรี ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ หอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ สำหรับการจัดแสดงนิทรรศการในหอศิลป์นั้น มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนิทรรศการต่างๆเป็นประจำทุกเดือน ตามนโยบายของดอกเตอร์ไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ที่มีความตระหนักถึงความสำคัญ และภารกิจในการพัฒนาเยาวชนให้มีศักยภาพ ต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียนที่หลากหลาย และเน้นการเติมเต็มในส่วนที่ขาด โดยเฉพาะการพัฒนาด้านสุนทรียะให้เด็กและเยาวชน สามารถซึมซับความสวยงาม ความละเอียดอ่อนภายในจิตใจเพิ่มขึ้น การจัดกิจกรรมมีชีวิตภายในหอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติ จึงเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่จะช่วยสร้างเสริมและพัฒนาเยาวชน ให้มีคุณภาพตามเป้าประสงค์ โดยได้รับความสนใจจากเครือข่ายศิลปินทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่มาร่วมจัดแสดงนิทรรศการเป็นอย่างดี ทั้งนี้เทศบาลนครหาดใหญ่จะดำเนินการคัดสรรกิจกรรมดีๆ ทางด้านศิลปะ ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลายเช่นนี้ เพื่อรองรับและตอบสนองความต้องการของเยาวชน ประชาชน และผู้สนใจอย่างต่อเนื่องและตลอดไป
ครับ ในรอบ การแสดงเดือนนี้นะครับก็จะเป็นชุดอาเซียน Reunion นะครับที่หอศิลป์หาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติรอบนี้ได้รับความ อนุเคราะห์นะครับจากเพื่อนๆศิลปินจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น Republic Ireland เวียดนามพม่า มาเลเซีย และก็สิงคโปร์นะครับตลอดจนถึงศิลปินชาวไทยจากจังหวัดต่างๆนะครับก็ส่งผลงานเข้ามาร่วมแสดงกันนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับในช่วงของพิธีเปิดเนี่ยเราก็มีโอกาสได้รับฟังทัศนคตินะครับจากเพื่อนๆศิลปินจากไอร์แลนด์นะครับจาก Reunion Island แล้วก็มีการร้องเพลงมีการแสดงทางศิลปะนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันครับ อยากให้ พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับหรือว่าเพื่อนบ้าน ที่มีความสะดวกนะครับแล้วก็ชื่นชอบในศิลปะเนี่ยได้ถือโอกาสนะครับในเวลาที่มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมหอศิลป์หาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติครับ ทุกๆวันเราจะมี การเปิดให้ชมงานศิลปะนะครับหยุดวันจันทร์วันเดียว นะครับเราก็จะมีงาน ศิลปะหมุนเวียนให้ได้ชมกันพาลูกหลานนะครับพาเพื่อนพาคนในครอบครัวมาชมงานศิลปะดีๆที่จัดโดยศิลปินชาวสงขลาและเพื่อนๆนะครับขอเชิญนะครับ
สวัสดีนะครับผมก็ชื่อสุบินเมืองจันทร์ เป็นตัวแทนของคนจัดงานในครั้งนี้ครับเป็นตัวแทนของศิลปินชาวหาดใหญ่ที่ร่วมจัดกิจกรรม อาเซียน Reunion Art Exhibition สองพันสิบหก นะครับก็เป็นปีนี้ปีแรกที่จะมีกิจกรรมของ งานที่หลากหลายกว่าแต่ก่อนเมื่อเมื่อครั้งก่อนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมของสีน้ำเราก็จะมีในอาเซียนของเราแต่คราวนี้ก็จะมีต่างชาติจากฝั่งยุโรปเข้ามาร่วมด้วยก็คือจาก Reunion หรือว่าจากฝรั่งเศสนะครับ ก็วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อจะ แบ่งปันความรู้สึกหรือความงามแชร์แชร์กิจกรรมด้านศิลปะระหว่างต่างชาติต่างภาษาเราจะได้เห็นงานใหม่ๆจากฝั่งทางยุโรปนะฮะว่าเขาทำงานพัฒนายังไงเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับโดยส่วนของแต่ละชาตินี้ก็จะมีงานก็จะแตกแตกต่างกันนะฮะอย่างเช่นทางเวียดนามก็จะมีงานพวกสีน้ำนะครับเพราะมีหลายชาติครับผมลืมบอกไปว่ามันจะมีประมาณหกชาติมีไทยเวียดนามพม่าสิงคโปร์มาเลแล้วก็ฝรั่งเศสหรือมาจากเมืองรียูเนียนนะครับ ก็งานที่บอกก็คืองานจากฝรั่งงานจาก เวียดนามก็จะเป็นงานของสีน้ำส่วนใหญ่ก็บันทึกความงามของทิวทัศน์บรรยากาศของของบ้านเมืองของเขาอะนะครับนะทางฝั่งยุโรปเขาจะวัฒนธรรมก็จะแตกต่างกันสไตล์รูปแบบก็เทคนิคเนี่ยก็จะออก จะแนวมาลักษณะของงานสีน้ำมันสีน้ำมันส่วนใหญ่ก็จะนำเสนอเรื่องราว ความถนัดของแต่ศิลปินนะฮะบางคนก็จะมาพวก พื้นฐาน ทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างเช่นเขาก็จะเอาเชื้อชาติหรือว่าการเป็นอยู่ชีวิตเป็นอยู่ของเขามานำเสนออย่างบางคนก็เอางาน sculpture หรืองานประติมากรรมแกะสลักอย่างชนเผ่าพื้นเมืองในรียูเนียนนะครับมานำเสนอครับอย่างอย่างศิลปินไทยก็มีหลากหลายนะครับมีตั้งแต่สีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไปนะครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมชมการแสดงนิทรรศการภาพวาดกันได้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ในเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ณ หอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับอาสาหนึ่งห้าห้าเก้าค่ะ จัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ อาสาหนึ่งห้าห้าเก้า ก้าวสู่สื่อมวลชนท้องถิ่นรุ่นที่หนึ่งและสองค่ะ
อาสาหนึ่งห้าห้าเก้า จัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ อาสาหนึ่งห้าห้าเก้า ก้าวสู่สื่อมวลชนท้องถิ่นรุ่นที่หนึ่งและสอง โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ชิคกิ้นโฮมสเตย์ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โดยมีการทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของรุ่นพี่และรุ่นน้อง ซึ่งเป็นไปด้วยความสนุกสนาน การชมความเป็นอยู่ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และความเป็นอยู่ของชาวบ้านริมคลองบางกล่ำ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ทั้งนี้อาสาหนึ่งห้าห้าเก้า คือกลุ่มบุคคลที่มีจิตสาธารณะ ที่เข้ามาเป็นเครือข่าย แจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ในเขตชุมชน ประสานงานและแก้ไขปัญหาร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นสื่อกลางในการประสานงานระหว่างเทศบาลนครหาดใหญ่กับประชาชนในพื้นที่ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอาสาหนึ่งห้าห้าเก้า รุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง ในการทำงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ของอาสาหนึ่งห้าห้าเก้านะคะก้าวสู่สื่อมวลชนท้องถิ่นทั้งรุ่นที่หนึ่งแล้วก็รุ่นที่สองนะคะเอ่อตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตคือเดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนรุ่นเป็นอาสา ศูนย์เจ็ดสี่สองแสนเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เนี่ยคือวันนี้ทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสองเนี่ยที่เรามาทำด้วยกันเนี่ยคือใช้เวลาเนี่ยคือวันนี้นะคะแล้วก็คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกครึ่งวันค่ะนะคะวันนี้เราได้วิทยากรค่ะจากพี่จิ้งเหลนแล้วก็ทีมงานมาช่วยในการทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ของเรานะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะเมื่อทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยคือจะต้องเอ่อมีกิจกรรมในเรื่องในภาคกลางคืนด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความสนิทสนมให้มากยิ่งขึ้นค่ะนะคะระหว่างอาสากับพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็สนุกสนานกันทั้งคืนค่ะสำหรับคืนนี้นะคะค่ำคืนนี้พรุ่งนี้ค่ะตอนเช้าเนี่ยคือเราก็จะมีในเรื่องของพาเที่ยวนะคะวิถีชีวิตของชุมชนชาวบางกล่ำอีกครึ่งวันค่ะ ค่ะแล้วก็กลับไปเนี่ยคิดว่าอาสาหนึ่งห้าเก้าเนี่ยก็จะมีอะไรดีๆพัฒนาศักยภาพให้มากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองนั่นเองค่ะและขอแจ้งเปลี่ยนชื่อนะคะจากอาสาหนึ่งห้าห้าเก้าเป็นอาสาศูนย์เจ็ดสี่ สองแสนค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ใหม่ค่ะทางไฮเคเบิลทีวีและเคเบิลเก้าสิบสามในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันนันทพัฒน์คงหินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ